สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันเช่นเคยนะคะกับคุณครูมัลลิกา ทิพยมณีนะคะ สอนวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูกาลเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่จะมีเนื้อหาอะไรเพิ่มเติมมาดูกันค่ะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้นะคะ อธิบายวิธีการแต่งกายที่เหมาะสมกับฤดูกาลได้ สวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูกาลได้ด้วยตนเอง และมีเจตคติที่ดีต่อการเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับฤดูกาลค่ะ อากาศในประเทศไทยนะคะ มาทบทวนกันนะคะว่าแบ่งออกเป็นสามฤดู คือ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวนะคะ ซึ่งอากาศในแต่ละฤดูนะคะ จะมีความแตกต่างกัน จึงต้องเลือกสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศค่ะ นะคะ ประเทศไทยจะประกอบด้วยฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว ให้นักเรียนสังเกตภาพนะคะว่าสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายแตกต่างกันอย่างไรค่ะ โดยฤดูร้อนนะคะ อากาศจะร้อนนะคะ ต้องใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าบาง อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ เสื้อหลวมสวมใส่สบายนะคะ ต่อไปนะคะ ฤดูฝนค่ะ มักจะมีฝนตกบ่อยๆนะคะ ถ้าออกนอกบ้านนะคะ ก็ควรสวมใส่เสื้อกันฝนหรือกางร่มนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าหรือร่างกายเปียกฝนนะคะ เพราะถ้าเปียกฝนแล้วนะคะ จะทำให้ไม่สบายได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ฤดูสุดท้ายฤดูหนาวค่ะ อากาศจะเย็นกว่าปกตินะคะ จึงควรใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าหนานะคะ และปกปิดร่างกายให้มากที่สุดค่ะ ต้องเป็นเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ถ้าหนาวเย็นมากควรสวมเสื้อกันหนาวทับอีกชั้นหนึ่งค่ะ แล้วควรจะมีเครื่องแต่งกายเพิ่มเติมนะคะ เช่น ผ้าพันคอ ถุงมือ ถุงเท้า เพื่อช่วยให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ วันนี้มีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะคะ โดยเติมตัวเลขการแต่งกาย หนึ่ง สอง หรือ สาม ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ โดยเบอร์หนึ่งจะเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ใส่เสื้อแขนสั้น กางเกงขาสั้น ภาพที่สองนะคะ จะเป็นเด็กผู้หญิงใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว นะคะ ส่วนภาพที่สามนะคะ จะเป็นเด็กนะคะ ใส่เสื้อกันฝนค่ะ ให้นักเรียนคิดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าตอบข้อไหนบ้าง ค่ะ เฉลยคำตอบนะคะ ภาพแรกนะคะ จะใส่เมื่อตอนอากาศร้อน อบอ้าว และมีแสงแดดค่ะ ภาพที่สองนะคะ จะเห็นว่าใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวนะคะ จะใส่เมื่ออากาศหนาวกว่าทุกวัน และมีหมอกหนาค่ะ ส่วนภาพสุดท้ายนะคะ ใส่เสื้อกันฝนนะคะ จะใส่เมื่อเวลาที่มีฝนตก และเราต้องออกนอกบ้านค่ะ มีเกมจับคู่มาให้นักเรียนเพิ่มเติมนะคะ จับคู่การแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูให้ฉันทีค่ะ ค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นใส่เสื้อกันฝนนะคะ จะใส่ในช่วงฤดูฝนค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นเด็กใส่เสื้อแขนยาวนะคะ กางเกงขายาวนะคะ จะใส่ตอนฤดูหนาวค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ เป็นชุดเดรสค่ะ จะใส่ในฤดูร้อนค่ะ ค่ะ ครูมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะว่าในช่วงฤดูฝนควรนำของใช้ใดไปโรงเรียนด้วยและเพราะเหตุใดให้เวลาคิดค่ะ แนวคำตอบนะคะ ให้พกเสื้อกันฝนหรือร่มนะคะ เพราะถ้าฝนตกจะช่วยป้องกันไม่ให้เราเปียกฝนค่ะ สรุปความรู้ในวันนี้นะคะ การแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูนะคะ ซึ่งอากาศในแต่ละฤดูมีความแตกต่างกันนะคะ เราจึงควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศค่ะ เช่น อากาศร้อนนะคะ ควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าบาง อากาศเย็นควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าหนานะคะ คุณครูขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะคะ คุณครูนำความรู้มาจากวัฒนาพานิชสำราญราษฎร์ค่ะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักเรียนจะได้รับความรู้ด้านการแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูกาลไม่มากก็น้อยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ